สรุปหนังฌอป้าอ๋องฌอป้าอ๋อง คือเรื่องราวของสงครามชิงอำนาจ หลังการล่มสลายของราชวงศ์ชิน เมื่อสองขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ฌอป้าอ๋อง และนักรบผู้กล้าจากแคว้นชู หลิวปังชาวนาผู้เฉลียวฉลาดร่วมมือกับเซียงอี้เพื่อโค่นอำนาจราชวงศ์ฉิน แต่เมื่อทำการสำเร็จ ความโลภและความหวาดระแวงก็เข้าครอบงำ จากพันธมิตรกลายเป็นศัตรู ต่างฝ่ายต่างเดินเกมการเมืองอย่างชาญฉลาดจนถึงจุดแตกหัก ความกล้าหาญของฌอป้าอ๋องปะทะกลยุทธ์ของหลิวปัง จุดจบจึงไม่ใช่แค่ชัยชนะ หรือความพ่ายแพ้ แต่มันคือบทเรียนเรื่องอำนาจการทรยศและโชคชะตา หลังการต่อสู้อันยาวนานฌอป้าอ๋องเซี่ยงอี้ ซึ่งเป็นนักรบผู้กล้าแต่ยึดมั่นในเกียรติ และอารมณ์มากกว่าแผนการ แต่หลิวปังซึ่งใช้ไหวพริบ การเมือง และพันธมิตรที่ชาญฉลาด ก็ค่อยๆ บีบให้เซี่ยงอี้จนมุม หลิวปังได้ชนะและสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นจักรพรรดิฮั่นเกาจู ผู้ก่อตั้งราชวงศ์ฮั่น ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ส่วนเซี่ยงอี้นั้นได้พ่ายแพ้ และเลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง บริเวณข้างแม่น้ำอู่เจียง เพื่อรักษาศักดิ์ศรีในฐานะนักรบ ใจความหลักของหนังเรื่องนี้ แม้ชัยชนะจะเป็นของคนที่ฉลาดกว่า ไม่ได้หมายความว่าอีกฝ่ายไร้คุณค่า เพราะว่าฌอป้าอ๋องยังคงถูกจดจำในฐานะวีรบุรุษผู้กล้า ส่วนหลิวปังนั้นคือตัวแทนของการเมืองและความเป็นจริงในเกมอำนาจ